อยากทำฟันปลอมต้องทำยังไงบ้าง หมอวัชราค่ะ จากคลินิกทันตกรรม WeCare พิษณุโลกค่ะ ก็วันนี้จะแนะนำเรื่องว่า ถ้าอยากทำฟันปลอม เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง หลักๆเลยนะคะ ที่จริงหมอแนะนำว่าอยากให้มาพบทันตแพทย์ก่อนเพื่อวางแผนการรักษาค่ะ การที่เรามาพบทันตแพทย์ก็จะเป็นการที่เหมือนมีการตรวจวางแผนอย่างละเอียด คุณหมอก็จะได้แนะนำได้ว่า อ้าว มีหินปูนหรือเปล่า มีฟันผุหรือเปล่า หรือมีซี่ฟันที่ยังเหลือรากตกค้างหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราคิดว่าเราเตรียมมาอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามาตรวจประเมินแล้วคุณหมอก็บอกว่ามันยังมีนะ มันควรที่จะ ได้รับการรักษาก่อนที่จะพิมพ์ปาก ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเลยถ้าเกิดเรื่องหินปูน การที่เรามีหินปูนติดตามซอกเหงือกตามซอกฟันอะไรพวกนี้ แล้วเราบอกว่าไม่ขอขูดค่ะ ให้คุณหมอพิมพ์ได้เลย สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวขัดขวางตัวฐานฟันปลอมค่ะ เพราะว่าหมอก็จะพิมพ์ปากทับกับหินปูนไป ซึ่งในอนาคตถ้าเกิดคนไข้ไปขูดหินปูนออก ก็ทำให้ฐานฟันปลอมเนี่ยมันไม่แนบแล้วค่ะ ไม่แนบกับซี่ฟันตรงนั้นแล้ว ก็ทำให้อาหารหรืออะไรจะเข้าไปยัดได้ง่าย อย่างที่สองก็คือว่าถ้าเกิดมีหินปูน มีฟันผุนะคะ มีฟันผุเป็นรูเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่อยากอุดค่ะ คุณหมอ ตอนนี้อยากแค่ทำฟันปลอมไปเลยได้ไหมคะ การที่เราพิมพ์ปากเข้าไปใน รูของซี่ฟันที่ผุ แล้วเราจะไปอุดทีหลัง ตรงนี้ค่ะ มันมักจะมีปัญหาที่ว่าฟันปลอมเนี่ยมัน ไม่ค่อยแนบแล้วอะค่ะ คือความหมายคือว่าถ้าเกิดว่าตรงตำแหน่งที่เป็นรูตรงนั้น หมออุดไปเสร็จเรียบร้อย คนไข้เอาฟันปลอมไปใส่ ก็จะเจอว่าอุ๊ยมันค้ำแล้ว หรือจะให้คุณหมอคนที่อุดฟัน อุดให้มันเป็นรอยเว้าเท่าเดิมเพื่อให้ใส่ฟันปลอมได้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปอุดฟันหลังจากที่ทำฟันปลอมแล้วทำได้ แต่ว่าทำแล้วเนี่ยขอบเขตของฟันปลอมมันก็มักจะไม่ได้แนบกับตัวซี่ฟัน เหมือนกับที่เราเริ่มต้นเตรียมช่องปากให้มันดีแล้วเราก็ทำฟันปลอมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างนี้ก็คือควรที่จะเริ่มก่อนที่จะ พิมพ์ปากทำฟันปลอม อย่างสุดท้ายคือเราต้องถอนฟันไหม ถอนฟันกี่ซี่ถอนยังไง ก็ต้องบอกตามตรงค่ะว่าการที่เราจะเตรียมช่องปากให้หมอก่อนที่จะพิมพ์ปากทำฟันปลอมโดยการถอนฟันเนี่ยอยากให้มาประเมินก่อน ก็คือว่าประเมินว่าซี่ฟันซี่นี้เอาไว้เกี่ยวตะขอได้ไหม มันเหมาะสมไหม มันโยกหรือเปล่า ถ้ามันโยกคุณหมออาจจะบอกว่า ไม่แนะนำเก็บแล้วค่ะ หรือถ้าเกิดว่ามันยื่นยาวลงมาจนชนเหงือกข้างล่างเลย หรือชนเหงือกข้างบนเลยทำให้ไม่มีพื้นที่ใส่ฟันปลอม ซี่บางซี่ที่เราเห็นว่ามันดี มันอาจจะไม่ได้ดีจริง คือ มีไว้แต่ว่าใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยหมอเลยว่า อยากให้มาตรวจก่อนนะคะ ตรวจวางแผนกันก่อน คุยกันให้เรียบร้อยก่อน ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ คนไข้เอากลับไปตัดสินใจพร้อมกับครอบครัวได้นะคะ สิ่งเหล่านี้เราค่อย มาเตรียมช่องปากหรือพิมพ์ปากทำฟันปลอมกันค่ะ